สวัสดีครับวันนี้พาไปท่องเที่ยว ชายทะเลหาดคุ้งวิมานและเนินนางพญาครับไปดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับ ว่า วันนี้ จะมีมามากขนาดไหนนะครับ ติดตามชมกันได้ครับ ตาม คลิป ต่อไปนี้ครับเชิญชมได้เลยครับ
เลขไปเดียวอะฮะ ไม่เดียวถูกน้อยลงตาจะถูกจริง12 ล้านเลยขอใช้หนี้ครับ
พูดเขาบอกไม่กล้าขายให้ เป็นนี่ขายเนี่ย
ต้มแซ่บเดือดยังเดี๋ยวไม่กินต้มแซ่บอีกแป๊บนึง เฟิร์นตักต้มแซ่บ
ถ้าเขาเก็บไป
น่าจะหมดละ ให้แกเขาจุดไฟก่อน
ไว้นั่นนะคะไม่ได้กิน
มา
แล้ว
นั่ง ตายเดี๋ยวมึงกลับเดี๋ยวมึงมาบ้าป่ะเนี่ยมิก
ไหนน้องอ่ะ
กูขอกิน
ก็พี่มิกก่อนหนูลงไปเล่นเลยดูเดินเฮ้ยเดินตุ๊บ
ไฟแบบซี่เพิ่มว่าจะเพิ่มมันเป็นรอบๆแต่เขามาเรื่อยๆนะอันนี้
เขาคงมาทำทีมาทีสาม
สุดยอด อันอื่นไม่ไหว
เฮ้ยพูดนาน
เป็นบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนายามหาดคุ้งวิมานครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมากันช่วงนี้ ทยอยกันมาเริ่ม หนาตาขึ้นแล้วครับ ในช่วงวันตรุษจีนครับทีนี้ ช่วงบนเนินนางพญา มีรถ มากมายครับนักท่องเที่ยวเยอะ รถท่องเที่ยวมากันหลายคันครับ ชมบรรยากาศครับ ครับ ก็ฝาก ช่องเอ๊ะทำรายการ Channel ฝากกดติดตาม ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปสวยๆมาฝากกันอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ